ทยจะเจอกับติมอร์เลสเต้นะครับไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บตัวมาพอสมควรนะเพราะฉะนั้น ทีมมันน่าจะลงตัวมากๆแล้วก็คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงก็ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นสรวัตรโพสมันนะครับที่เหลือก็มีพลเอกมณีกรภัทรพลศึกษากิจนะครับชนภัทรบัวพันธ์วลิตชูทองเสกสรรราตีธนกิจโชติเมืองปักคัคณะคำยกยศกรบุรพาอิกรัส สันหลนนะครับแล้วก็ชวันวิทย์แซ่เล้าประมาณนี้นะส่วนติมอร์เลสเต้ศักยภาพดูเป็นรองไทยพอสมควรครับแต่ว่าจุดเด่นคือวิ่งสู้ฟัดนะเกมนี้ตัวหลักก็ผู้รักษาประตูจะเป็นฟิรินิโตโนเกรลานะครับมีเอดันเปเรล่าแจ็คสันฟาวเลอร์ซานโดลิวันโดนะครับมีเซนิวิโอนะครับนิโคลัสฟาวเลอร์แล้วก็วาบิโอคานาวาโลอะไรประมาณนี้นะการพบกันของคู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวก็คือปี 2019 นะครับใน AFF ซึ่งไทยชนะไป1-0 วันนี้ได้เล่นในบ้านครับไทยเนี่ยต้องชนะเกิน2ประตูต้อง3ประตูเท่านั้นเอาง่ายๆวันนี้นะครับผมมองว่าเกมแรกเนี่ย ไทยเนี่ยดูได้เปรียบเยอะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยต้องการทำผลงานให้ดีนะมาดามแป้งอัดฉีดไม่ยั้งนะเพราะฉะนั้นผมว่าจะเป็นเกมที่ไทยเดินหน้าบุกอยู่ข้างเดียวแต่จะทำได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ที่โอกาสจะมากหรือน้อยจะใช้เปลืองหรือเปล่าแต่ผมว่า2ประตูน่าจะมีลุ้นประตูที่3ได้ครับเชียร์ไปที่ไทยแล้วกันนะครับ